ทุกคนบุ๋มก็ยัง ไม่จบไม่สิ้น ดูน้องซาวค่ะ คนเยอะมาก บอกเลยหน้างานคนเยอะมาก ดูเขาซาวดูความน่ารักของเขา เอ็นดูคนเจ็บก็อยากเต้น entertain เต็มที่ ดูสิจะไม่ไปให้กำลังใจน้องเลยเหรอ ดูสิดูสิเข้าไปซื้อ stream live เลย ไปให้กำลังใจน้อง คู่นะทุกคนเมนคู่พวกเราเขาจะได้เห็นพลังคู่ของพวกเราว่า คู่นะมันเยอะจริง ๆ นะ คนที่รักน้องทั้งสองคนเยอะจริง ๆ ดูสิ คนเจ็บอะ <laughs> ได้แค่นั้นแหละลูกเอ้ย เออ ให้กำลังใจนาง เอ็นดู เอ็นดู ไปให้กำลังใจน้องกัน แต่ที่สำคัญหน้างานไปให้กำลังใจเยอะมาก เนาะ เยอะมากจริง ๆ เยอะแบบ ล้นหลามอะทุกคน น่าดีใจแทนน้องๆ เป็นคอนที่เขาจัดกันเองนะ เป็นคอนที่เขาจัดกันสองคนนะ บริษัทเขาสองคนจับมือกันกอดกันจัดนะ เราต้องไปให้กำลังใจสิพวกเราเมนคู่อะ ไม่ใช่บอกไม่ใช่เมนคู่สิ เราจะไม่บอกว่าเมนคู่ รักคู่เนาะ ไปให้กำลังใจเขา
โอเค สักครู่นะฮะ เดี๋ยวกล้องไปจับให้ นะครับ ข้างนอกคนรองานเข้างานเยอะมาก อ๋อเข้าใจเข้าใจครับ วันนี้คนเยอะ ประตูเปิด1 ทุ่มใช่ไหม หรือว่าเปิดกี่โมง <laughs> ตอนนี้ 17:21 นาทีน่าจะต้องรออีกสักครู่นะครับ วันนี้มีเพลงเขาเรียกว่าพอเพลงที่ย้อน รำลึกถึง ความหลังเยอะมากนะครับ กาแฟโฉมรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวออกไปนะฮะ มีเดินชมบูธไหมคะ เราเดินไปแล้วตั้งแต่ต้นไลฟ์อ่ะช่วงแรกๆเลยเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวน้องมาซ้อมเราจะไม่ได้เดิน เราก็เดินเลยเดินก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะเดินหรือเปล่านะแต่ว่า เอาจริงๆนะอย่าให้น้องเดินเลย ไม่ใช่ว่า เพราะว่ารู้ว่าน้องเจ็บไงเดี๋ยวถ้าน้องเดินน้องก็ต้องเดินออกไปข้างนอกอีก ถ้าปลายเดินเดี๋ยวนุกก็ต้องเดินใช่ไหมเราก็ กลัวอาการเจ็บขาของนุกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ขอ เสนอความคิดเห็นละกันเนาะอย่าเพิ่งให้น้องเดินเลยดีกว่าน้องจะได้เตรียมคอนเสิร์ตไว้ด้วย นะครับดีไหมดีไหม แต่ว่าผมเดินไปแล้วนะในช่วงต้นไลฟ์พอรู้ว่าเดี๋ยวน้องเผื่อน้องมา sound check เราจะได้ตัดภาพกลับมานะครับ ประตูเปิด6 โมงเย็นค่ะตามที่เห็นนะคะแอดได้ครับอ่ะ ดีค่ะให้น้องพักผ่อนเนาะคุณเจมจิเนาะ ถ้าปกติเนี่ยก็อยากให้น้องเดิน น้องร้องเพลงเพราะมากๆ หน้างานแน่นมาก ขอบคุณที่พาชมบรรยากาศเดี๋ยวเราดูบรรยากาศด้านนอกไปด้วยเนาะแล้วก็ดูน้องไปด้วยนะครับ น้องขออนุญาตจับไกลๆก่อนเนาะนะครับฝาก stream live ด้วยนะครับวันนี้ใครที่ไม่สะดวกมานั่งงานเรียนเชิญนะฮะตอนนี้หน้างานก็รับ ลงทะเบียนแล้วก็รับบัตรคิวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดขอดูแม่ก้อยค่ะแม่ก้อยเราสัมภาษณ์ไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับคนหน้างานเยอะมากๆใช่เยอะจริงๆนี่คือคนมารอนะฮะส่วนในฮอลล์นี้น่าจะเยอะแล้วก็เต็มมากเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับจะพาชมบรรยากาศในฮอลล์กันนะครับ คนเยอะคนเยอะจริงๆ นะครับคนเยอะจริงๆนี่ฮะนี่คือคน รอลงทะเบียนเข้างานแล้วก็รับของที่ระลึกนะครับที่จัดเตรียมเอาไว้แล้วก็แจกคนที่อยู่ด้านนอกนี่ครับพลังรักเยอะมากใช่ นะครับเยอะมาก นี่คือคนกะด้วยสายตานี่เยอะนะครับวันนี้คนลงทะเบียน1,000 กว่าคนเนาะ เยอะมากแล้วก็เยอะจริงๆฮะนี่ฮะ เรามีบูธถ่ายรูปอยู่ด้านหลังไกลๆด้วยนะแต่ว่าตอนนี้คนคือมารอแล้วฮะ รอเข้าประตูแล้วนะฮะในขณะที่ประตูจะเปิดประมาณเท่าไหร่เนาะ18 นาฬิกาใช่ไหมตอนนี้กำลังอธิบายกันอยู่ว่ายังไงครับจะเข้ายังไงประตูอะไรยังไงนะทางทีมงานผู้จัดนะครับกำลัง ชี้แจงเรื่องรายละเอียดครับหน้างานนั่งคุยกันนะชอบนั่งเมนกันสนุก <laughs> พี่ๆไปหาน้องเยอะมากเยอะจริงๆฮะเยอะครับ เพราะว่าแล้วก็บูธอาหารบูธอะไรต่างๆก็เยอะมากนะครับผมออกไปเยี่ยมชมเกือบทุกบูธแล้วยกเว้นบูธที่มาทีหลังนะครับก็ได้ของฝากมาเยอะมาก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคนราศีสิงห์โอ้ยไม่ได้ทักทายกันนานเลยเนาะราศีสิงห์ครับอยากชิมกาแฟจังไม่ชิมเหรอคะเอาคารินแต่ก็พอเดี๋ยวให้เขาชงเสร็จก่อน แอดน้องมาชมบูธหรือยังคะ ในใจเนาะ ในใจความรู้สึกส่วนตัวอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆนะครับ ยังไม่อยากให้น้องเดินบูธ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องขายังเจ็บอยู่ก็ยังไม่อยากให้เดินจริงๆอยากให้ไปหาทุกบูธแหละเพราะผมถามทุกบูธเสมอว่า วันนี้ที่คุณเอาของมานะขอบคุณแทนน้องๆด้วยแล้วก็ ของที่เอามาเนี่ยเตรียมไว้ให้น้องหรือยังอยากให้ทุกคนมอบให้น้องด้วยตัวของคุณเองนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาของให้น้องด้วยมือของตัวเอง นะครับ ก็เลยขออนุญาตให้น้องไม่เดินดีกว่านะครับ แอดเจี๊ยบฝากเสนอให้บอสและ CEO ครั้งต่อไปสถานที่กว้างกว่านี้อ๋อ ขี่หลังเพื่อนได้ไหมแอดอันนั้นไม่รู้ <laughs> อยากให้สถานที่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม แอดเห็น แอนไหมไม่เห็นนะไม่รู้จักด้วย <laughs> คุณภัทรวดีรู้จักแค่ใน stream live ตัวจริงเราไม่รู้นะฮะ สถานที่วันนี้ดูคับแคบเลยจริงๆสถานที่ใหญ่อยู่นะแต่ด้วยพลังรักของพวกเราไง มันก็เลยทำให้ดูแบบว่าเห็นไหมสถานที่มันคับแคบไปถนัดตาวันก่อนผมยังพูดอยู่เลยว่า ถ้าคุณขึ้นไปที่ชั้น5ของ เซียร์รังสิตเนี่ยคุณอาจจะดูเวิ้งว้างว่างเปล่านิดนึงแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วฮะ คนเยอะมาก แม่เป็นมาไหมยังไม่เห็นครับแต่ว่าเห็นแต่แม่ต้นเอาแม่ต้นแทนได้ไหมแม่ต้นเฝ้าบูธ TND ริทอยู่ครับ แล้วก็ตอนที่ผมออกไปเราไม่ได้ไลฟ์เนาะผมก็เอาของ ที่ได้มาจากแต่ละที่เอามาให้ผมก็ไปแจก FC ที่หน้าจอใครซื้อของร้านแม่ต้น TND ริทไม่ว่าจะเป็น เซรั่มหรือว่าชุดนอนหรือว่า ทั้ง ของทานนะครับผมก็จะเอาของไปแจกคนที่ซื้อนะครับใครซื้อของที่ร้านเราก็จะเอาของไปแจกเพราะตอนนั้นคนเข้าร้านเยอะมากนะครับ